โอ้โห พี่ใหญ่มาแล้วนะ พี่ใหญ่บอกว่าได้เวลากลับบ้านนะนี่ฮะ เขาจะมี ขึ้นคันเขื่อนนะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นทาง เข้าบ้านเขาแล้วนะ เข้าไปในท่อนะ กำลังหามุมหามุมว่าเอ๊ะจะขึ้นมุมไหน บางทีมันลื่นนะฮะ ดูจดจดจ้องจ้อง นั่นแหละ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะนี่ ข้ามคันเขื่อนเนี่ย เส้นทางของเขาก็จะ เลาะไปตรงนู้นแหละนะทางมันแวบเลย ดู เราดูกันใกล้ๆแบบนี้ ตัวใหญ่นะเนี่ยนะ เนี่ย ถ้าถ่ายแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เหมือนโคโมโดเลยฮะ เหมือน มังกรโคโมโดนะแถว อินโดนีเซียฮะ นิ่งฮะนิ่ง ต้องใช้ลิ้น พิสูจน์ว่ามีอาหารอยู่ข้างๆหรือเปล่า นี่ดูหางยาวเฟื้อยเลย ดูข้างทางฮะ พิสูจน์หาว่า มีอะไรหรือเปล่า นี่แล้วก็ เดินทางต่อกลับบ้านแล้วนะ อันนี้ยังหาอะไรอีก โอ้โหเปลี่ยนเส้นทางฮะเข้าป่าเลย นะ สงสัยได้กลิ่นอาหารนะ หาไม่เจอก็ กลับไป อ่ะ เดินทางกลับ ภูมิลำเนาแล้ว ดู เห็นแต่หางแวบๆ